สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2558 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยคิดว่าตลาดน่าจะเริ่มทรงตัวผันผวนอยู่ในกรอบนะคะ แต่ว่าก็ยังคงมีความเสี่ยงในเรื่องของทางลงอยู่บ้างนะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐก็ถือว่าค่อนข้างทรงตัวนะคะ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะแรงกดดันในเรื่องของการคาดการณ์การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยก็ยังคงเป็นแรงกดดันหลักอยู่นะคะ ในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของจีนเนี่ยก็น่าจะยังคงมีผลหรือว่ามีส่วนกระทบต่อความผันผวนของตลาดหรือว่าการลงทุนของหุ้นทั่วโลกอยู่นะคะสำหรับตัวอัตราเงินเฟ้อของจีนในเดือนตุลาคมประกาศออกมาเมื่อวานนี้ก็ถือว่ายังคงต่ำกว่าคาดนะคะออกมาที่ 1.3% นะคะ year on year ซึ่งก็ชะลอตัวลงจากเดือนกันยายนที่ 1.6% นะคะยังคงสะท้อนภาพการชะลอตัวทางเศรษฐกิจของจีนนะคะวันนี้ยังคงต้องตามต่อสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของจีนนะคะซึ่งจะมีตัวเลขยอดค้าปลีกแล้วก็ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะคิดว่าน่าจะมีผลกระทบต่อเซนติเมนต์การลงทุนในภูมิภาคของเราในช่วงเช้าวันนี้นะคะเป็นอย่างน้อยในส่วนของปัจจัยภายในหรือว่าภายในประเทศเองเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการประมูลใบอนุญาต 4G นะคะขึ้นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะคะดูความราบรื่นของการประมูลในวันนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ วอลุ่มการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะเมื่อวานอยู่ที่ 3.3 หมื่นล้านบาทนะคะก็ยังคงสะท้อนภาพของความไม่มั่นใจหรือว่าเป็นการเทรดรอเพื่อรอ factor ใหม่ๆเข้ามานะคะ เมื่อวานนี้เห็นแรงซื้อของกลุ่มสถาบันกลับเข้ามาทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็อนุพันธ์นะคะน่าจะเป็นตัวช่วยประคองการอ่อนตัวของตลาดตามที่เราคาดการณ์กันเอาไว้นะคะก็แถวแนวรับ 1,390 จุดเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะคะที่มองว่าน่าสนใจในการทยอยสะสมหุ้นเพิ่มนะคะก็มองเซ็ตน่าจะผันผวนอยู่ในกรอบมีการเก็งกำไรหุ้นผลประกอบการรายตัว เข้ามานะคะเป็นตัวช่วยประคองนะคะ สำหรับตัว สัดส่วนของพอร์ตนะคะก็ให้ทยอยสะสมแถวๆ 1,390 บวกลบนะคะก็ขยับพอร์ตให้อยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน 60% นะคะหุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นตอนนี้มี InTouch กับ SVI นะคะ หุ้นที่มีโอกาสติด Cash Balance นะคะมีแล้ว 4 ตัวคือ TPA นะคะ FER WICE นะคะ WICE แล้วก็ TAPAC TAPAC นะคะหุ้นแม่ทุกตัวที่ติดหุ้นลูกติดตามไปด้วยก็ระมัดระวังตัว Warrant เพิ่มด้วยนะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นวันนี้นำเสนอเข้า2ตัวนะคะตัวแรก KTC นะคะก็มองว่า 4Q เนี่ยปกติจะเป็น High Season ของการจับจ่ายนะคะคาดว่าการใช้จ่ายผ่านบัตรรวมไปถึง สินเชื่อของ KTC จะเติบโตสูงสุดในรอบปีนะคะจะส่งผลดีต่อผลประกอบการได้นะคะให้เข้าซื้อที่ 102.5 นะคะทำกำไร 105.5 ตัดขาดทุนที่ 99.5 นะคะอีกตัวหนึ่ง TPI Polene นะคะตัวนี้เนี่ย ราคาดิ่งลงจนหลุด EMA 200 วันนะคะ แต่เริ่มมีแนวโน้ม rebound จากแท่งเทียนนะคะ แล้วก็ Modify Stochastic ที่ Oversold นะคะ มองเริ่มฟื้นตัวได้นะคะ พร้อมแรงซื้อที่หนาแน่นนะคะ ให้เข้าซื้อ 2.36 นะคะ รอทำกำไร 2.5 ตัดขาดทุนที่ 2.26 ค่ะ ส่วนอัปเดตตัวอื่นในหุ้นเด่นมีประเด็นเมื่อวาน CK ซื้อไม่ได้นะคะ ตัดขาดทุนตัว BA ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นคงเหลือถือสถานะต่อสำหรับ SNC AOT AAV นะคะ SVI แล้วก็ตัว InTouch นะคะ หุ้น SBL นะคะ เมื่อวานนี้ตัดขาดทุน short sell ของเมกาไปนะคะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ